ไหนเออ
มามีโชคจับให้หน่อย
เอาเลยลูก เออดมไว้
ส่งแล้วส่งไปให้พ่อมึงดูดิ
เอาตัวไหนตัวไหน
ไหนโอ้ดูแผงข้างบน
เรียกให้หน่อยเรียกให้หน่อย
ตัวไหน
มันดูแผงข้างบนได้ไหม
นอนแม่งเลย
โอ้ย ดม 90 เลยว่ะ
จับรางวัลที่หนึ่งให้หน่อย
เอามันแปลกนะเขากาพูดมันวิ่งมาหาเลยเนี่ย
เอาเร็ว จับเอาไอ้เชี่ยนอน
เออเอาไหนเอา
เนี่ยมันหยิบไปแล้วเนี่ย
เอาคาบมาสักอันดิ
เออข้ามเลย
เอาเลยสองใบ
เอาเลียขาบินเอาไหม
เอาคาบมาอันหนึ่ง
เออ
เอ้ย
นั่นแหละที่มันตะปบเลยเอาเลย
เอาเลยลูก
ไม่เป็นไรสาม
เอาเลย
มันตะปบอันไหนมันตะ
ใบเดี๋ยว
มันตกใจ
ปบอะไร
เอาเลยลูก
อะไรมันตกใจ
ไปเลยกูรับผิดชอบให้มึง
จับ
มา
ข้ามออกมา
เออมันไม่
เอาลูก
เออมันตะปบ
มึงข้ามออกมา
เอาไหนลูกอะ
น้ำมันตะปบแล้ว
เฮ้ยมันรู้เรื่องยังวะ
ไหนเนี่ย ดื้อไหนเนี่ยอะไรลูกคืออะไรวะ
เอาไหนลูก
ใบล่างนะเกียรติเมื่อกี้ค่าใบนี้
53
ค่าใบนี้
หลายใบเลยเนี่ย
เนี่ย
53 54
เออนะอะไรเต็งไว้นะเอา
เอา ตัวไหนเอาตัวไหนจับเอานอนใหม่
ไปดีกว่าเว้ยแมวแล้วเว้ย เอานอนใหม่
เอาไงเอาไงเอา
โอ้แสดงว่ามีรางวัลที่หนึ่งในแผงนี้
จับเลยเร็วๆหนึ่งอัน ชี้ ทำเป็นไม่รู้เรื่องอีกมองหน้า
เอาจับมาอันหนึ่งคาบมาอันหนึ่งก็ได้อะ
เอา ให้
เอาเร็วๆ
พ่อหน่อย
ไป
นั่นคนให้ข้าวเนี่ยเร็ว
เร็วจับให้หน่อย
เร็วหนึ่งอัน
จับให้หน่อย
จับมา
คาบมาคาบมา
ข้ามมันข้ามเลยนะเมื่อกี้
จับมาจับมา
แต่
จับมา
มันตกใจคนเองไง
เอาผมพูดดังเกินไปใช่ไหม
วาง วางปุ๊บ
เอาเลยลูก
เดินมานอนเลย
ลูกเลือก เลือกเลือกเร็วเร็ว
ดึงมาหนึ่งใบ
รออยู่เร็ว
เร็ว
จะเอาไงกับกูวะ ชีวิตกูลำบากเหลือเกิน
คาบมาคาบมา
เออเอา
เอาอ้าวไอ้เหี้ยเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนที่ดีกว่า
ที่
เปลี่ยนที่เสร็จเยี่ยวรถเลยชิบหายเลยมึงจะได้เปลี่ยน
ตายเลยนะตายเลย
เอา
เปลี่ยน
นะ
ไหนเอากัดกันเลย
มาอันนี้
โอ้ยสนุกเว้ย
กัดกัดกัด
สนุกเว้ย
เออกัดมันเลียไหนมันเลียไหน
คาบมา
เรารับผิดชอบไหม
อันนี้เหรอ
มันเลียไหนมันเลียไหนเมื่อกี้
อะไรวะ 3เหรอนะฮะ33เหรอ
อันนี้
มันเลียไหนมันเลียไหนเอากัดเขาขาดอีกเป็นอะไรไหนเดือ
อ้าวแล้วกัดเชือกอีก ไหนตัวไหนอีกตัวไหนตัวไหนอีกอ่ะ
พอ แล้วลูกอย่าไปกัดนะครับ
เดี๋ยวมันจะขาดหมด
นะ
ให้คาบมาอันนึง
เลี้ยงแมวเนี่ยครับดูซิมันก็โดดมาใส่เลยเนี่ยเอาเลยเอา
เอา มากูเอาเอง33เนี่ยเอาเลย
เอาใบเดียวก็ได้เอา
เอาเนี่ย คาบตัวนู้นอีกแล้ว
อย่าไปนั่นอย่าไปนั่น
โอ้ยจีบหายเยอะจังเลย
มันจะขาด เอ้ยตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย
มันชอบหลายตัว
ตัวเดิม
เอา53 54นะที่มันกัด
เนี่ยตัวเดิมที่มันกัดเนี่ย
เอาเลย
มันไป
น่าชิบหาย
ขาดแล้วเอ้ยดึงออกมาแล้ว
ดึงออกแล้วเว้ย
เอาดึงมา
เอาเปล่าพี่พงษ์เอาเปล่า
มันก็จับดึงมาแล้วด้วย
มันดึงออกมาให้ด้วย
แต่ถ้าแม่งออก
เอาไม่เอาผมเอานะเอา
ถ้าออกนี่มึงมีโชคจริงนะมีโชค
ไม่เอาอีกดิ
เอาใน53มาใบนะใบเล็กนะ
เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีก
ดูดิมันจะกัดได้กี่ใบวะ
อีกใบไหม
ดู มึงกัดมากัด มึงจะกัดมาเป็นแผงนะไม่เอานะไม่มีตังค์นะ
โอ้ยอันนั้นมันดึงออกเองเลยนะ
มันกัดดึง
ฮะ
ถ้าลงมาทั้งแผง
อีกใบไปลูก
ไม่ไหวนะใบเดียวเร็ว
โอ้ย
กัดเลยกัดเลย
เมื่อกี้เขาย้ำตัวเดิม
ซื้อ 3ตัวให้มันเลย
ๆอีกใบเดียวอีกใบเดียวอีกใบเดียว
ที่ดึงไปอ่ะ
หน้าข้างหน้าก็สวยนะ
เลียเลียเลียก็ได้เลียเลียเลีย
เอาคาบมาโอ้โห
เลียเลียมาเลียเลียป้อนหนึ่งมาเอาเร็ว
เอาเร็วเร็วเอาให้มั่งดิเอาให้มั่ง
เร็วเร็ว
ลุ้นอีก
เอา
เร็วเร็ว
ใบลุ้นอีกใบเอาคาบมาคาบตัวหนึ่ง
เอาเรียกมา เร็วๆ
พ่อค้าทำใจนะอย่าไปคิดเยอะเพราะว่า
เอา คาบลูกหนึ่งเร็ว
แมวนั่นแหละมันจะให้พ่อค้าได้เงินด้วย
คาบเลย
ไอ้แมวนี่
หรือตัวเดิม
ไม่พ่อค้าไม่รีบอยู่แล้ว เอาเร็ว เร็ว
แค่นี้ละมั้งเนี่ย
เร็วเร็วลูกเร็วมา
อะไร
13 13